ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา สร้างมูลค่าให้ชุมชน ติดตามได้ในรายการคนไทยดวงใจสีเขียว 15 มิถุนายน 2557 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป